ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็จะมาบอกพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะ แล้วก็พ่อพ่อแม่ที่มาใหม่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ ที่ นาค ส่งตัวเลขหน้าหลังให้พ่อพ่อแม่นะคะ สไตล์สายรูดนะคะ สไตล์สายรูด ก็ บนล่างนะคะพ่อพ่อแม่ คือหลักที่นาคเอาขึ้นให้น่ะพ่อพ่อแม่ คือ10หน่วยบน มันจะมีใหม่แล้วก็เก่า อันเนี้ยเดี๋ยวนาคจะทำให้ แล้วก็ล่างนะคะ ก็คือเป็นล่างเก่าแล้วก็ล่างใหม่ คืออันเนี้ยนาคจะทำให้ แล้วก็ดับคู่บนดับคู่ล่าง คืออันเนี้ยนาคทำให้ คืองวดต่อไปคือของกลางเดือนนะคะพ่อพ่อแม่คือของรัฐบาลไทยนาคจะไม่ได้ทำสูตรเยอะแยะแล้วนะคะ นาคจะทำดับ คู่บนคู่ล่างให้ แล้วก็ บนเก่าบนใหม่ ล่างเก่าล่างใหม่ แล้วก็หน้าหลังสายรูดนะคะพ่อพ่อแม่เอาแค่นี้นะคะพ่อพ่อแม่แต่วันนี้นะคะ วันนี้พ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะ วันนี้นาคจะส่งหน้าหลังให้นะคะ ของรัฐบาลไทยงวดต่อไป ของรัฐบาลไทยงวดต่อไปตัวเลขจะไม่สูงนะคะ มันจะเป็นคู่คี่นะคะพ่อพ่อแม่ ตัวเลข งวดต่อไปของรัฐบาลไทยนะคะ มันจะเป็นตัวเลขที่ไม่สูง จะเป็นตัวเลขคู่คี่ หมายถึงว่ามันจะเป็นสูงตัวหนึ่งต่ำตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะพ่อพ่อแม่ดูจากอันนี้นาควิเคราะห์จากตัวเลขหน้าหลังนะ อันนี้ ไม่ได้พูดจาก ที่ว่าไม่มีมูลนะ <laughs> เพราะว่าพ่อพ่อแม่ต้องยืนนะคะ พ่อพ่อแม่ต้องยืนที่หน้าหลังให้ได้นะคะพ่อพ่อแม่ อย่างหวยลาวเมื่อวานเนี้ย ส่วนที่หน้าเข้าชุดให้มันก็คือเข้าชุดอะพ่อพ่อแม่ แต่พ่อพ่อแม่ต้องมองสไตล์สายรูดให้ออกนะคะ คือบางทีอะนาคไม่ได้ใช้หลักในหน้าหลังนะคะ ที่นาคเอามาทำเนี่ยคือนาคใช้หลักข้างนอกของนาคนะคะเนาะ แต่ หัวใจหลักๆเลยนะคะพ่อพ่อแม่หัวใจหลักๆเลยของเขานะคะ ก็คือสายรูดนะคะพ่อพ่อแม่ สายรูดนะ สายรูดนะคะพ่อพ่อแม่หน้าหลังนะ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในโปรเดือนของตุลานะคะ หรือพ่อพ่อแม่ที่มาใหม่เมื่อวานนี้ก็ดี หรือมาวันก่อนนู้นก็ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน่าจะส่ง หน้าหลังของรัฐบาลไทยงวดกลางเดือนให้นะคะ แล้วพ่อพ่อแม่เอาไปไขว้กัน แล้วก็ นั่นแหละเลขงวดต่อไปที่มันจะออกมันก็คือแบบนั้นนะคะพ่อแม่ถ้ามันไม่ผิดเพี้ยนไปไหนนะ เพราะว่า คือเมื่อคืนนาควางตารางล็อกแล้วนะคะคือมันออกมาแบบนี้นะคะพ่อแม่ สายรูดนะคะพยายามมองที่หน้าหลังนะคะแต่ถ้าเป็นรัฐบาลไทยนะคะตอนนี้นะคะมันก็คือไปที่หน้านะคะพ่อแม่เพราะว่างวดที่แล้วเห็นไหมมันก็คือไปที่หน้านะคะ แต่อย่างอื่นน่าจะไม่ทำแล้วนะคะพ่อแม่เพราะว่า คือชนตัวเลขอะ เวลาเราชนไม่ถูกอะมันก็จะเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ คือเรามามองตรงจุดที่เขาเดินจุดที่เขาเดินก็คือหน้าแล้วก็หลังแต่ณตอนนี้ของรัฐบาลไทยน่ะคือเขาเดินอยู่ที่หน้า บางทีนะคะเลขหน้าของเขาอาจจะตีคู่มา แล้วเราก็ต้องมองไปอีกว่าคือเลขหลังก่อนหน้านี้ เลขหน้าคู่หน้าน่ะ ก่อนหน้านี้ของเขาอ่ะถ้ามาในลักษณะนี้แล้วน่ะของเขามันเคยมาเป็นคู่ไหมนะคะ แต่นาควินิจฉัยจากตัวเลขที่นาคทำนะคะว่าพ่อแม่ตัวเลขมันน่าจะเป็นคู่คี่แล้วตัวเลขน่าจะเป็น สูงตัวหนึ่งต่ำตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะ อันนี้คือเราวิเคราะห์นะ แต่วันนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะส่งให้นะคะของรัฐบาลไทยส่งไปเลยนะคะพ่อแม่ทำเสร็จแล้วก็คือส่งไปเลยพ่อแม่ก็ไปวิเคราะห์วินิจฉัยดูนะคะว่าเราชอบไหมในสิ่งที่นาคพูดนะคะพ่อแม่ คือตัวเลขอ่ะมันก็เหมือนอย่างว่าเนี่ยพ่อแม่คือมันใต้ต่ำตอไงมันอยู่แค่เอื้อมอ่ะแต่ของนาคอ่ะคือนาค ก่อนหน้านี้คือนาคก็ทำคลิปหลายๆคลิปเนาะนาคบอกว่าสไตล์ของนาคคือสไตล์สายรูดนะคะพ่อแม่คือมันจะคู่กับอะไรก็ช่างคืออันนั้นเลยเราไม่ไปคิดอ่ะ คือรูดแล้วรูดอีกรูดแล้วรูดอีกอ่ะ เมื่อวานนาคก็รูดแล้วรูดอีกรูดแล้วรูดอีกรูดแล้วรูดอีกอยู่อย่างนั้นเนี่ย แล้วเมื่อวานเนี่ยนาคก็ไม่ได้ว่ามัน คือมันไม่ได้ว่างนะคะพ่อแม่คือช่วงเช้ามืดเนาะนาคก็ไม่ได้อยู่นะคะเนาะแล้วที่นาคลงแผ่นนี้ให้พ่อแม่ก็คือสายนิดนึงแต่ก็คือทันนั่นแหละทันทั้งของออมสินทั้งของรัฐบาลไทยนั่นแหละเพราะว่า คือนาคไปรับผู้มีพระคุณตั้งแต่เช้ามืดเนาะ กว่าจะกลับมามันก็สายนิดนึงก็คือน่าจะกี่โมงอ่ะน่าจะทันทั้งหมดแหละ ของไอ ออมสินใช่ไหมออมสินก็ เด้งบนเด้งล่างรัฐบาลไทยก็คือเด้งบนเด้งล่าง คือเราไม่ต้องไปมองตรงจุดไหนนะคะพ่อแม่คือตัวเลขอะถ้าเป็นในระบบที่แปลนที่หน้ากวางเนี่ยคือหมายถึงว่าระบบล็อกที่เราวางเนี่ย คือมันจะออกมาแบบอย่างเงี้ยของเขาเลยนะคะพ่อแม่ แต่ทีนี้ว่า คือนาคก็ไม่อยากจะทำแบบคือให้มันหลากหลายให้พ่อแม่ดูแบบงงๆไปเปล่าๆนะคะ คือหัวใจนะคะ หัวใจของเขานะคะ หัวใจของตัวเลขงวดนั้นๆนะคะ อยู่ที่หน้าแล้วก็อยู่ที่หลัง พ่อแม่สังเกตดูเลยว่าอันไหนที่ของเขามันเดินดี มันก็จะเดินอยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้ามันเดินหน้ามันก็จะเดินหน้าของมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยจะกี่งวดจะกี่เซนมันก็อยู่ที่หน้า อย่างเงี้ยพ่อแม่เข้าใจไหมแต่ถ้าเราอยากรู้นะคะว่าคือหน้าของเขามันเดินมากี่ครั้งแล้วพ่อแม่ก็ต้องทำเป็นตารางล็อกสถิติเหมือนที่นาคทำนะคะพ่อแม่ต้องมีเก็บนะ แล้วพ่อแม่น่ะ เวลานาคทำตัวเลขตารางล็อกแบบนี้ให้แล้วพ่อแม่เอาไปวางเรียงกันไว้เลย งวดก่อนเนี่ยคือเขาออกอะไรงวดนี้คือเขาออกอะไรงวดก่อนเขาออกอยู่ไหน อยู่หน้าหรืออยู่หลังงวดก่อนของนาคนะคะ ก็คืออยู่ที่หน้าเห็นไหมงวดนี้มาเขาก็ต้องอยู่ที่หน้า แล้วงวดต่อไปเนี่ยคือตัวเลขอ่ะตัวเลขมันลงแล้วนะคะ ตัวเลขมันลง พอตัวเลข มันดีดลงแบบนี้แล้วอ่ะ นาคก็ต้องมองไปแล้วก็วินิจฉัยไปว่า คือตัวเลขมันน่าจะเป็นคู่คี่ แล้วน่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่สูง เพราะว่าของเรามันเลขหน้ามันคือมันเป็นเลขต่ำไง แต่งวดที่แล้วอ่ะงวดที่มันออกเนี่ย งวดที่ผ่านมาที่ออกเนี่ย คือตัวเลขข้างหน้าคือมันเป็นตัวเลขที่สูง นะคะ แต่งวดนี้คือเลขหน้าคือมันเป็นตัวเลขที่ต่ำเพราะฉะนั้นคือ เราได้เด่นมาแล้วนะคะ เราก็ไปไขว้กับหลักของเราแค่นั้นแหละพ่อแม่อย่าไปคิดอะไรเยอะถ้าคิดเยอะมันก็เยอะความแต่สไตล์ของหน้าคือมันสายรูดไงพ่อแม่เข้าใจไหมคือหน้าเป็นคนไม่คิดเยอะถ้าเรื่องตัวเลขอ่ะ คือเราวางแปลนออกมาแล้วเราวางตารางล็อกออกมาแล้วคือล็อกมันเป็นแบบนี้นะ เราจะรูดตอนไหนมันก็คือเต็มค่ะพ่อแม่แล้วเมื่อวานนาครูดตอน คือรูดหลายรูดอะพ่อแม่เข้าใจ <laughs> มันใจจดใจจ่อนะ คือนั่งมองแล้ว มันพอไหมฮะ มันพอไหมคือใจเรามันเหมือนแบบว่า เอาอีกหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> พ่อแม่เข้าใจไหม มันก็รูดไปอีกอะรูดแล้วรูดอีกรูดแล้วไปรูดอีกอะเนี่ยพ่อแม่เข้าใจไหม แต่หลักที่นาคให้ไปน่ะ กับตัวไขว้น่ะพ่อแม่สามารถไขว้ ให้เป็นใน เลขบนเลยก็ได้ หมายถึงว่า รางวัลที่หนึ่งอ่ะ พ่อแม่ต้องมองให้เป็นนะ ถ้าพ่อแม่ได้ไปแล้วพ่อแม่ไม่ต้องรอนาคพ่อแม่จัดแจงเองได้เลย จะไขว้แบบไหนคือไขว้ไม่ไขว้แล้วคือรูด แต่สไตล์ของนาคคือรูดรูดคือทางรอดเห็นไหมลาวเมื่อวาน คือนาคก็ทำหลักข้างนอก แต่คือเราก็มาเข้าชุดแบบข้างนอกไงเราไม่ได้เอาตัวรูดไงพ่อพ่อแม่คือนาคก็ทำเข้าชุดข้างนอกพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม แต่สไตล์ของนาคคือรูดอยู่แล้วแหละ นาคก็รูดของนาคไปอยู่แล้วแหละ งวดที่แล้วของเขามันก็อยู่หน้าเห็นไหมงวดนี้มันมา งวดนี้ของเขามันก็คืออยู่หน้าอีกอ่ะพ่อพ่อแม่จะให้ว่ายังไงมันก็คืออยู่หน้าไง เห็นไหมแล้วงวดที่แล้วอ่ะหน้ากวาง วางคู่บนนะเห็นไหมไม่มางวดนี้น่ะเห็นไหมที่พ่อพ่อแม่ต้องไปดูคลิปนะ ที่หน้าแปะขึ้นหัวข้ออยู่อ่ะเห็นไหม ตัวนั้นน่ะมันก็กระดกได้คือมันกลับหัว กลับหางได้ไงเพราะฉะนั้นคือ อะไรก็ช่างที่เราจะเอาอ่ะ
มีหม้อดินมาครับผม
โอ้ไม่ได้เอาจ้า เนี่ยตัวถ้าเราจะเอานะพ่อพ่อแม่คือมันไม่ได้ยากนะ มันไม่ได้ยากพูดถึงว่าเนี่ย แต่พ่อพ่อแม่ก็จะพูดว่านี่มึงอย่ามาโม้เลยอยู่หัวตั้งอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ต้องเอาหลักความเป็นจริงนะพ่อพ่อแม่ต้องเอาหลักความเป็นจริงหลักความเป็นจริงแบบไหนก็คือมัน คือเดี๋ยวนาคจะส่งตัวเลขให้นะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ไปทำตามที่นาคบอกอะ อันนี้มันกี่นาทีแล้ว อะของนาคมีสถิติไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะอย่างงวดที่แล้วอะอันนี้เดี๋ยวนาคยกตัวอย่างของรัฐบาลไทยให้แล้วกันเดี๋ยวนาคเก็บ คือวันนี้นาคไม่ได้เอา อะไรออกมาเยอะแยะนะคะพ่อพ่อแม่พอดีนาคก็ไปส่ง ผู้มีพระคุณตั้งแต่เช้ามืดนะคะเนาะนาคไปที่สนามบินนะคะเนาะแล้วก็ตีรถกลับมาก็เนี่ย ก็ประมาณเนี้ยอะงวดที่แล้วพ่อพ่อแม่อะงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วเนี่ยพ่อพ่อแม่ตั้งแบบนี้นะตั้งแบบนี้ อ่ะ พ่อพ่อแม่ที่มาใหม่อ่ะตั้งแบบนี้ อ่ะ อย่างนาคส่งตัวเลขให้พ่อพ่อแม่ใช่ไหมเดี๋ยวเอาย้อนไปกี่งวดดีเดี๋ยวนาคหาเจอไหมถ้าเจอเดี๋ยวจะตั้งให้ย้อนให้ดู ว่ามัน เดี๋ยวนะพ่อพ่อแม่ อ่ะ พ่อแม่ดูอันนี้นะคะอันนี้หน้าหน้าเอาหน้ายกให้เลย อันนี้ของรัฐบาลนะอันนี้หน้าอ่ะอันนี้อ่ะพ่อพ่อแม่ดู อันนี้หน้านะอ่ะอันนี้งวดที่ออก อันนี้งวดที่ออก 865 เลขล่าง 63 พ่อพ่อแม่หน้า อันนี้หน้านะ พ่อพ่อแม่ไปย้อนดูนะ ถ้าข้อมูลของพ่อพ่อแม่ยังอยู่นะ ย้อนดูแล้วก็มา แล้วก็ไล่ขึ้นมานะคะ พ่อพ่อแม่ที่มาใหม่ดูนะคะ พ่อพ่อแม่จ๋า เดี๋ยวก็จะว่านาคไม่บอก เดี๋ยวก็จะบอกว่าแหม อีหัวตั้ง เลขออกเสร็จเนี่ย บอกเลยนะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะพ่อพ่อแม่ อ่ะ แล้วงวดต่อไปอันนี้นาคเอาเฉพาะหน้านะ นาคเอาเฉพาะหน้านะ อันนี้หวยออก 3 3 5 6 อันนี้เลขล่าง 31 อ่ะ พ่อพ่อแม่ดู อันนี้หน้านะ อันนี้มองหน้านะคะ อันนี้ที่นาคบอกว่าให้มองหน้านะ อันนี้คือหลักหน้านะ แล้วงวดต่อไป งวดต่อไป พ่อพ่อแม่ดูงวดต่อไป อ่ะ งวดต่อไป อันนี้หน้านะ ให้ดูหน้านะ พ่อพ่อแม่ที่มีข้อมูลเก็บไว้นะคะ ให้ไปดูแผ่นที่นาคส่งให้นะคะ อันนี้พ่อพ่อแม่ดูเห็นไหม อันนี้มาเป็นคู่เลยนะคะ อันเนี้ย 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนี้มาคู่เลย อันนี้หน้านะ แล้วหน้างวดที่ผ่านมาก็คือของเมื่อวาน งวดที่ผ่านมาคือของเมื่อวาน อ้าว เป็นไง อ้าว ดีแผ่นนี้ อ่ะ นี่งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาไหนนะ อ่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้หน้านะ หน้านะคะ พ่อพ่อแม่ อันนี้คือนาคเอาแต่หน้าขึ้นให้นะ หวยออกอะไร หวยออกอะไร เมื่อวาน ใช่ไหม เนี่ย พ่อพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ต้องตั้งแบบนี้นะคะ พ่อพ่อแม่จ๋า พ่อพ่อแม่ได้ยินนาคไหม <laughs> นาคก็ไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ พ่อพ่อแม่เนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ต้องไปรับนี่อีกแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่ อ่ะ เดี๋ยว เนี่ย อ่ะ พ่อพ่อแม่ดู อันนี้นาคตั้งหน้านะ พ่อพ่อแม่ดู อันนี้นาคตั้งหน้านะ อันนี้คือหน้านะ อันนี้คือของรัฐบาลไทย อันนี้คือของรัฐบาลไทยนะคะ พ่อพ่อแม่ นาคถึงบอกว่าพยายามดูที่หน้าหลัง หน้า อันนี้นะคะ อันนี้คือหลังนะ แต่หลังนาคไม่ได้เขียนให้นะคะ บางงวดก็จะมาทั้งหน้า มาทั้งหลัง แต่อันเนี้ยคือที่นาคจะสื่อเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ที่นาคทำให้ดูเนี่ย คืออยากจะให้พ่อพ่อแม่มองว่านะ มองให้มันออกไงว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเลขอะ เลขมันอยู่หน้าหรืออยู่หลังอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่สามารถตั้งแบบนี้ขึ้นได้เลยค่ะ ตั้งขึ้นมา แล้วพ่อพ่อแม่เอาใบ จะเป็นหวยอะไรก็ช่าง จะเป็นฮานอยเป็นยี่กี่เป็นออมสินธกสอ่ะดูออมเมื่อวาน ออมเมื่อวานอ่ะออมเมื่อวานออมเมื่อวานของเขาเลขหน้าคืออันนี้อ่ะอันนี้หน้านะ อันนี้ออมเมื่อวานออกอะไร เดี๋ยว ออมเมื่อวานออกอะไร47535อ่ะออม47535อ่ะพ่อพ่อแม่ดูเห็นไหม เนี่ย เมื่อวานขนาดนาคไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือนาคมองแค่มองย้อนไปว่าเอองวดที่แล้วคือเขาอยู่หน้าหรืออยู่หลัง เห็นไหมเมื่อวาน เนี่ยนาคก็อัดไปที่หน้า แค่นั้นเองนะคะพ่อพ่อแม่คือตัวเลขอ่ะมันวางไว้แล้วพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมพ่อพ่อแม่เข้าใจในสิ่งที่นาค จะอธิบายให้พ่อพ่อแม่ได้ฟังไหมแต่งวดหน้านะคะพ่อพ่อแม่คืองวดหน้าน่ะตัวเลขด้านหน้าเนี่ยคือตัวเลขของเขามันจะต่ำ มันจะต่ำอ่ะคำว่าเลขหน้าต่ำเสร็จอ่ะและทีเนี้ยคือเหมือนมันจะลงแล้วนะตัวเลขอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือระบบตัวเลขอ่ะ พอเรามองอย่างนั้นเสร็จอ่ะเราก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่า ถ้าสมมุติว่าเลขตัวนี้มาแล้วเนี่ยคือมันจะไปทางไหนได้คำว่าไปทางไหนได้นี่หมายถึงว่า คือเลขมันจะต้องคู่กับอะไรมันจะต้องอยู่กับตรงไหนอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือมันต้องตีโจทย์ให้ออกอ่ะ แต่งวดหน้านะคะงวดตุลาเนี่ยใช่ไหม งวดกลางเดือนเนี่ยคือนาคจะไม่ให้ตัวเลข เยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวนาคจะให้คู่นี้ไปนะคะพ่อพ่อแม่แล้วจะให้ตัววิน แล้วก็เดี๋ยวทำดับคู่ดับเดี่ยวแล้วก็บนเก่าบนใหม่ร่างเก่าร่างใหม่ให้แค่นั้นจบค่ะพ่อพ่อแม่คือตัวเลขไม่ต้องไปเอาเยอะ เพราะว่าของนาคคือสไตล์สายรูดของนาครูดอย่างเดียวค่ะพ่อพ่อแม่ เมื่อวานนี้ไม่คิดนะคะว่ามันจะเด้งนะคะนาคก็รูดทิ้งไว้แต่คือการรูดของเราคือเราไม่พอใจ คำว่าไม่พอใจนี่หมายถึงว่า เอาแค่นี้ดีไหม คืออีกใจนึงก็แบบ อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมถ้าเรามาตั้งหลักแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเลขมันจะอยู่หน้าหรือมันจะอยู่หลัง แล้วกี่ครั้งมันถึงจะเปลี่ยน กี่ครั้งมันถึงจะเปลี่ยนคำว่าเปลี่ยนนี่หมายถึงว่ามันจะต้องเปลี่ยนดีดมาอยู่ที่หลัง บางทีมันก็ตีคู่เราก็ต้องมองกลับไปอีกว่าก่อนหน้านี้ของเขาน่ะคือถ้าเราเจอหลักเลขตัวนี้แล้วน่ะมันจะต้องมาเป็นคู่ หรือเปล่าหรือว่ามันจะมาแยกอย่างเงี้ยหรือว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ต่ำหรือมันจะเป็นตัวเลขที่สูงแต่อันเนี้ยคือเราวิเคราะห์จากตัวเลขนะคะพ่อพ่อแม่คืองวดต่อไปเลขมันจะต้อง เหมือนต่ำอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่ำตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าไม่สูงมันก็คืออยู่ระหว่างกลางแค่นั้นนะคะพ่อพ่อแม่เพราะว่าอันเนี้ยคือนาคพูดใน คร่าวๆแต่เรายังไม่ได้ไปมองหลักวินว่ามันคือวินตัวไหนไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคืออันเนี้ยที่นาคพูดเนี่ยคือนาคอยากจะพูดให้พ่อพ่อแม่ที่มาใหม่นะคะก็คือได้ดูเห็นไหมอันนี้พ่อพ่อแม่เห็นไหมอันเนี้ยเห็นไหมที่นาคเขียนตรงสีแดงเนี่ย อันเนี้ยคือมันเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันเดินอันเนี้ยมันเดินหลังเห็นไหมอันเนี้ยหลังเวลามันมาหลังมันก็จะมาเป็นขบวนของมันอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเนี่ยอันเนี้ยคือมันง่ายสุดของการง่ายในการเอาตัวเลขนะ แต่ถ้าใครไม่ได้นะคะเมื่อวานนี้นาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพ่อพ่อแม่เพราะว่าหลักเลขอะที่นา เหมือนพอเราทำตารางล็อกเห็นไหม พอเราทำแยกเสร็จอะเลขมันก็จะแปรไปแล้วมันก็จะหลากหลายไปแล้วนะ แต่ของนาคคือยืนยันแล้วก็นอนยันนะคะพ่อพ่อแม่คือนาคทำคลิปหลายๆคลิปนะนาคก็บอกว่าพ่อแม่ว่าพยายามยืนที่หน้าที่หลัง มันจะหลุดก็คือปล่อยให้มันหลุดไปนะคะนะก็เอาใหม่ มันเป็นแบบนั้นนะคะพ่อพ่อแม่แต่คือของนาคอะคือพอเวลาใกล้วันเสร็จนาคไม่ค่อยมีเวลามันจะต้องมีอะไรให้เราออกจากบ้านไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยคือวันที่ตัวเลขออกนะคือนาคก็ไป รับผู้มีพระคุณเนาะที่ชลบุรีไปชลบุรีเสร็จก็ไปที่สนามบิน เมื่อเช้านาคก็ไปส่งนะคะที่ชลบุรีแล้วก็ไปส่งที่สนามบิน เนี่ยมันคือมันก็ คืออะไรอ่ะคือเราไม่ได้มีเวลาที่มันจะต้องแบบว่านี้ไปคู่กับอันนี้อันนี้คือไปคู่กับอันเนี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมแต่ที่นาคพูดเนี่ยคือนาคอยากจะให้พ่อพ่อแม่ที่เราให้ใบตัวเนี้ยไปอ่ะที่สำหรับคนที่มีเวลาน่ะ พยายามดูเอานะคะพ่อพ่อแม่แต่ละวันน่ะคือคะแนนน่ะยังไงมันก็คือได้ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับแผ่นตัวนี้นะคะพ่อพ่อแม่ ของนาคคือเช้ามาอ่ะ คืออันไหนถ้าเราว่างเราก็จัดไปแต่ถ้าอันไหนเราไม่ว่างเราก็มาดูช่วงรอบดึกก็ได้มันมีทั้งคืนทั้งวันพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมก็ตั้งอ่ะยัง เดี๋ยว ใบแยกมีไหมอ่ะ พ่อพ่อแม่อ่ะเดี๋ยว หน้าก็ออกมาอยู่เนี่ยเนี่ยพ่อพ่อแม่ดู เห็นไหม อันเนี้ยเห็นไหมมันมาทั้งคืนทั้งวันโอ้ย ดูดิ เนี่ยว่าพ่อแม่ดูเห็นไหม พอหุ้นรอบดึกเสร็จเห็นไหมเนี่ย ถ้ามันเป็นวันปกติมันเต็มแม็กหมดแหละเนี่ยเห็นไหมฝั่งคันนี้ก็เต็มแม็กหมดเนี่ยพ่อพ่อแม่ก็ต้องมองดูแบบนี้นะคะเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวมันจะยาวแล้วเวลาโหลดลงมันจะโหลดลงยาก แต่พ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะพยายามดูที่หน้าแล้วก็หลังนะคะพ่อพ่อแม่ถ้าพ่อพ่อแม่อยากได้คะแนนน่ะแต่คือสไตล์ของหน้าคือสไตล์สายรูด คือยังไงอ่ะ คือเราไม่คิดเยอะไงพ่อพ่อแม่เข้าใจพ่อพ่อแม่จะเข้าชุดก็คือเข้าได้คือได้ไปแล้วก็คือไม่ต้องรอนาคนะคะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่สามารถจัดแจงเองได้เลยนะคะพ่อพ่อแม่แล้วก็หวย ลาว อ่ะ ลาวยังไม่ได้วางล็อก ลาวยังนะคะแต่ลาวงวดที่เมื่อวานเนี่ยก็คือมานะคะเพราะว่าแม่คือในตารางล็อกของเขาแหละแต่ทีนี้ว่า เวลานาคเข้าชุดอ่ะนาคไม่ได้เอาหลักพวกนี้ไปเข้าด้วยไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมนาคก็ทำ หลักสูตรข้างหน้าข้างนอกของนาคนะคะเนาะแต่นาคก็อยากจะบอกว่าพ่อแม่ว่าพ่อพ่อแม่พยายามยืนที่หน้ายืนที่หลัง อย่างงวดเนี้ยงวดที่ผ่านมาคือเขามาหน้ามาหลังใช่ไหมแล้วงวดต่อไปเนี่ยคือตัวเลขมันจะเป็นอะไรอ่ะเมื่อวานเลขมันออกอะไรอ่ะหวยเรา อ่ะเดี๋ยว เมื่อวานหวยเราออกอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วนั่นแหละพ่อพ่อแม่ก็ต้องมองดูนะคะพ่อพ่อแม่เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าพ่อพ่อแม่ที่ไม่เข้าใจนะคะไลน์เข้ามาถามนะคะพ่อพ่อแม่ ถ้าสมมุติว่านาคอยู่นาคก็ตอบนะคะแต่ถ้า นาคไม่อยู่เงี้ยเดี๋ยวลูกชายเขาก็ตอบให้เขาก็จะตอบ ในสิ่งที่เขารู้นะคะแต่ถ้าเขาไม่รู้เดี๋ยวเขา ก็จะบอกเองนะคะ <laughs> พ่อแม่ คือมันก็ง่ายมันไม่ได้ยากไงพ่อพ่อแม่ต้องเข้าใจนะคะเนาะต้องเอาให้มันได้นะคะพ่อพ่อแม่ คือเราไม่ต้องไปยึดติดว่าคือตัวเลขมันจะไปคู่กับอะไร นะคะพ่อพ่อแม่คือสไตล์ของหน้าคือสไตล์สายรูด จัดแจงไปเลยค่ะพ่อพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ว่ามันกี่เด้งนะเมื่อวาน นั่นแหละ แล้วหน้าก็รูดไม่หยุดเมื่อวานเนี้ยของรัฐบาลไทยอ่ะที่รูดไม่หยุดไม่ใช่อะไรนะคือเราขับรถไปนาค <laughs> นาคส่งแผ่นตัวนี้เสร็จแล้วนาคก็ขับรถไป ก็ไปจอดรอ อ่ะ ไม่เหมือนแบบไม่นี่ใจอ่ะ เอาอีก อย่างเงี้ย พ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก พ่อพ่อแม่ งวดหน้าก็เอาใหม่ เดี๋ยววันนี้นะ นาคจะทำส่งให้นะ พ่อพ่อแม่ไปจัดแจงได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ พ่อพ่อแม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโหลดลงยากเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าพ่อพ่อแม่มีอะไรก็ถามนาคทางไลน์ได้นะ